สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณนางฟ้าผ้าไหมทุกท่านด้วยวันนี้ก็มีบรรยากาศที่ดีนิดหนึ่งทรายก็นำมาฝากนะคะมีฝนตกเล็กน้อย เราก็จะไปชมงาน สีสวยสามตะกอนะคะสนใจชิ้นไหนก็ทักทายมานะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สองตะกอนะคะเป็นงานเครือสมอเป็นสีสวยสีหวานนะคะชิ้นนี้เนื้องานก็นิ่มละเอียดนะคะ ราคานั้นแค่ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นอาบน้ำยาเย็บเก็บริมทำนิ่มส่งฟรีด้วยนะคะเป็นงานฝากขายงดงามมากๆค่ะไม่แพงด้วยเนื้อนิ่มมากชิ้นนี้เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ความยาวก็มาตรฐานเป็นงานที่สวยงามแล้วก็ไม่แพงนะคะชิ้นนี้งานเครือสมอนะคะสนใจก็ทักมาจ้า ชิ้นที่สองก็จะเป็นผ้าไหมลายเครือสมอเช่นกันนะคะเป็นลายโคมข้างในนั้นก็จะมีมิติข้างในจะมีรูปดอกไม้มีสีสันข้างในนะคะดูแล้วมีมิติจะเป็นลายใหญ่ที่เป็นโคมนะคะใครที่ชอบลายใหญ่แล้วมีมิติข้างในก็ต้องชิ้นนี้เลยนะคะจะออกสีม่วง สีม่วงงดงามนะคะเป็นสีม่วงที่ไม่เข้มแต่ว่าดูแล้วมี มิติข้างในนะคะมีเชิงบนเชิงล่างนะคะชิ้นนี้เนื้องานสวยนะคะสำหรับเครือสมอ อ่าใครสนใจก็ทักมานะคะ ราคานั้นแค่ สองพันสามร้อย บาทนะคะ ดูแล้วก็งดงามมีมิติข้างในมีหลายสีสันนะคะ เจอแดดก็จะงดงามมากๆค่ะสำหรับลายเครือสมอไม่แพงด้วยนะคะ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ความยาวนั้นก็มาตรฐานนะคะ งดงามค่ะชิ้นนี้ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นผ้าไหมเครือสมอเช่นกันนะคะ เป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรนะคะ สีนี้ก็จะออกคล้ายสีม่วงแต่ไม่ใช่สีม่วงนะคะ ถ้าดูชัดๆก็จะออกเป็นสีเขียวๆอ่าเขียวๆม่วงๆนะคะ งดงามมาก เป็นนาคน้อยล้อมเพชรข้างในก็จะมีสีสันเช่นกันอ่าสไตล์ของเครือสมอนั้นก็จะมีมิติข้างในนะคะ งดงามมีเจือยที่งดงามด้วย ถ้าใครอยากตัดผ้าถุงก็สามารถใช้งานสองตะกอแบบนี้ในการตัดก็งดงามเช่นกันนะคะ ไม่หนาจนเกินไปกำลังดีนะคะ เนื้องานสวยสีสันนั้นก็ดูมีมิติข้างในยิ่งเจอแดดยิ่งสวยนะคะดูจริงๆแล้วก็จะมีความงดงามข้างในมาก เป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรนะคะ ข้างในนั้นก็จะมีมิติมีสีสันข้างในนะคะ งดงามจริงๆ สนใจก็ทักมาราคาแค่ สองพันสามร้อย บาทอ่าเป็นงานฝากขายนะคะ อยากขาย อยากช่วยคนที่ขายของนะคะ สนใจทักมานะจ๊ะ อาบน้ำยา ทำนิ่มส่งฟรีนะคะ สองพันสามร้อย นี้ไม่ต้องต่อเลยนะคะ ไม่แพงค่ะ งดงามมากๆจ้า ในลำดับที่สี่นะคะก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ เป็นลายน้ำไหลประยุกต์ สีสันเด่นชัดงดงามมากๆค่ะ เป็นอ่าเป็นลายเส้นยืนนะคะ ใครที่อยากดูแล้วโดดเด่นอ่าไม่อ้วนก็ต้องเป็นแนวนี้นะคะ เป็นเส้นยืนค่ะ เป็นลายน้ำไหลประยุกต์สีสันงดงามมาก เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เนื้อดีมากๆค่ะ ชิ้นนี้ สองพันสี่ร้อย บาทสีสันงดงาม เป็นไหมบ้านบวกไหมจูนความยาวนั้น มาตรฐานนะคะ อาบน้ำยาเย็บเก็บริม ทำนิ่มส่งฟรีนะจ๊ะ งานฝากขายเช่นเคยค่ะ งดงามมากๆค่ะ เป็นลายประยุกต์นะคะ ชิ้นที่ห้าก็จะเป็นงานสามตะกอนะคะ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เป็นสีธรรมชาติ เป็นแก่นขนุนนะคะ งดงามมากๆค่ะ มีหน้านางชายขลุ่ยด้วย งดงามจริงๆ สำหรับสีนี้ก็จะออกเป็นสีเหลืองอาไพรนะคะ เป็นสีธรรมชาติ อาบน้ำยาทำนิ่มเสร็จแล้วนะคะ เนื้องานสวยสีสันนั้นก็สดใสด้วยเป็นงานที่งดงามนะคะ เป็นสีธรรมชาติ สนใจก็ทักมาราคาก็ไม่แพงด้วย เพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาท มีหน้านางชายขลุ่ยด้วยนะคะ ชิ้นนี้ เนื้องานนิ่มมาก เป็นสีธรรมชาติ อาบน้ำยาแล้วนะคะ สีตกน้อยมากค่ะ สีนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นสีเหลืองไพรนะคะ มาจากแก่นขนุนกับขมิ้นค่ะ ผสมผสานออกมาได้งดงามมาก แล้วเนื้องานนั้นก็นิ่มด้วยการใช้สีธรรมชาตินั้นก็เพื่อที่จะลดสารเคมีนะคะ งดงามมากค่ะ สนใจก็ทักทายมาได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วย มีหน้านางชายขลุ่ยราคาแค่ สองพันแปดร้อย บาท แล้วก็เป็นสีธรรมชาติด้วยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
ชิ้นที่หกก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอเช่นกันนะคะ เป็นลายดอกมะเขือประยุกต์นะคะ สีนั้นก็จะออกสีเทาเงินนะคะ งดงามแล้วก็มีสีม่วงแซมข้างในนะคะ สีม่วงนี้ก็ได้มาจากเปลือกมังคุดนะคะ เป็นสีธรรมชาติตัวพุ่งส่วนเครือนั้นก็จะเป็นสีเคมีผสมผสานออกมาได้งดงามมากๆค่ะ สำหรับสีสันดูคลาสสิกมากค่ะ เป็นสีเทาเงินนะคะมีหน้านางชายขลุ่ยด้วย มีเชิงบนเชิงล่างครบเลยนะคะ เนื้องานสวยนิ่มมาก อาบน้ำยา พร้อมส่งนะคะ เนื้องานสวยแล้วก็เป็นสีที่ดูคลาสสิกมากๆค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาแค่ สองพันแปดร้อย บาท สีนั้นก็ออกน้อยมาก เพราะว่าทรายอาบน้ำยา เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ชิ้นที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่งานสามตะกอเช่นกันนะคะเป็นไหมบ้านบวกไหมจุนเป็นสีธรรมชาติจากแก่นขนุนนะคะงดงามเช่นกันเป็นงานเหยียบเหาะนะคะชิ้นนี้เนื้อแน่นๆหนาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปสังเกตข้างในก็ว่าว่างานเหยียบเหาะนั้นเป็นอย่างไรมันก็จะมีมิติข้างในเช่นกันนะคะเป็นเนื้องานที่สวยแน่นหนาด้วยนะคะและก็เป็นลายที่คมชัดเป็นลายคมข้างในนั้นก็จะเป็นลายย่อมุมไม้นะคะงดงามมากๆมีเชิงบนเชิงล่างหน้านางชายขลุ่ยด้วยเป็นสีธรรมชาติจากแก่นขนุนนะคะแถมด้วยเหยียบเหาะสำหรับชิ้นนี้ก็จะมาแพงนิดหนึ่งนะคะราคานั้นก็ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะสนใจก็ทักทายมาเนื้องานสวยเป็นสีธรรมชาตินะคะกำลังฮิตธรรมชาติกันในช่วงนี้เราต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าการใช้สีธรรมชาตินั้นไม่เป็นอันตรายต่อผู้ผลิตและก็ผู้ใช้ด้วยลดการใช้สารเคมีนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาติตัวพุ่งส่วนตัวเครือนั้นก็สีเลียนแบบธรรมชาตินะคะงดงามมากๆค่ะสนใจก็ทักมาราคานั้นก็ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสวยงามค่ะอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว
Wanna know, let's live a better day.
ชิ้นที่แปดก็จะเป็นงานชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นผ้าร้อยดาวนะคะเป็นงานร้อยดาวเป็นงานสีธรรมชาตินะคะสามตะกอตัวพุ่งนั้นก็เป็นสีธรรมชาติและตัวยืนนั้นก็เป็นสีธรรมชาติด้วยเป็นงานที่งดงามนะคะชิ้นนี้เป็นงานปราณีตงดงามมากๆค่ะเป็นสีธรรมชาติ ล้วนๆแล้วก็เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรงดงามมาก การทำร้อยดาวนั้นเป็นงานที่ยาก เพราะว่าการใช้สีเยอะมากสำหรับร้อยดาวชิ้นนี้ ยิ่งเป็นสีธรรมชาติด้วยการมัดนั้น อาจจะต้องมีการย้อมหลายครั้งนะคะ สำหรับงานนั้นเป็นงานที่งดงามแล้วก็มีความละเอียดด้วย ราคานั้นก็ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เนื้อหนาแน่นมากชิ้นนี้ งดงามมากค่ะ สมราคานะคะ สนใจก็ทักทายมาได้ ราคาก็พูดกันได้ค่ะ ชิ้นนี้บอกได้เลยว่าเนื้องานสวย สีสันนั้นก็เป็นสีธรรมชาติล้วนๆ งดงามมากค่ะ สำหรับร้อยดาว สีคลาสสิกงดงามค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงานฝากขายจากตลาดเขียวที่ทรายนำมาเสนอวันนี้นะคะ งานร้อยดาวนั้นเป็นงานที่ถ่ายยาก ตอนนี้ก็คือสีจริง สีที่สวยมากเลยนะคะ เพราะว่าสีธรรมชาตินั้นเราไม่อาจกำหนดได้แล้วแต่ว่าจะออกมาแนวไหน แต่สำหรับสีนี้สวยคลาสสิกมากๆค่ะ หายากนะคะสำหรับสีนี้สนใจก็ทักมานะคะ งดงามจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้ทรายนำเสนอเพียงงานสามตะกอเท่านั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีงานห้าตะกอมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ งานส่วนใหญ่ก็มาจากตลาดเขียว ช่วยแม่ค้าขายนะคะ งานแต่ละชิ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยค่ะ